ลุ้นเล่นอิซิ i n g Ha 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 ha! คลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามหรือกด u ับส r i b ้กันด้วยนะคะเด็กๆกดกรดิ่งกุ้งกินด้วยค่ะกุ้งกินด้วยนะคะบ๊ายบาย